สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ 4 ทุ่ม <laughs> พี่น้องคลิปสั้นๆก่อนนอนนะครับ ก็ล้างประกอบนะฮะ ล้างประกอบลุงเขียวนะครับ อันนี้ไม่ใช่อ่างนะ อันนี้ไม่ใช่อ่างของลุงเขียวนู่นอ่างลุงเขียวอยู่นู่นนะครับ อันนี้เป็นอ่างที่ว่าอ่างน้ำมันเครื่องที่ได้มานะ ไม่ใช่อ่างรัชดานะนี่อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ใช่อ่างอาบอบนวด ได้มาแล้ว อันนี้มานั่งล้างนะล้างปั่น แต่ของเดิมเขาล้างมาแบบเขาใช้น้ำยาแล้วมันดำถ้าล้างดีๆ ถ้าใช้น้ำยาแบบไม่ผิดประเภทนะ มันจะไม่ดำนะ มันจะขาว ตัวนี้ก็ประกอบข้อเหวี่ยงไปแล้วนะครับ8 ตับยังใหญ่อะ มันเป็นกระบวนการที่เราไม่สามารถเปิดเผยให้พี่น้องดูได้ว่า เครื่องตัวนี้มันรวม3รุ่นเข้าด้วยกันนะครับ <laughs> CJB CJH CJG เฉพาะท่อนล่างใน3รุ่นนะครับ ลูกก็ CJH ก้าน CJB เอ้ย ก้าน CJH ข้อเหวี่ยง CJG แหมมันจะเรียกยากมากเลย อันนี้ลูกนะครับ ลูกสูบก็จะใช้ของเดิมเด้อจะใช้ของเดิมครับ งบน้อยครับ นี่รอยสึกแค่ตรงนี้เอง ตรงนี้ปกตินะครับ รอบด้านข้างร่องแหวนวัดแล้วนะครับร่องแหวนวัดหมดแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ แต่น้ำมันปั๊มน้ำมันเครื่องก็ยังใช้ได้นะครับถอดดูแล้วนะครับ ถอดดูเช็คภายในแล้วยังดีๆอยู่เลยเห็นไหมดูชาร์ปนี่ครับยังสวยๆอยู่เลยนะ แต่จะเปลี่ยนใหม่นะครับชาร์ปเปลี่ยนใหม่ก้านสูบยังแน่นอยู่นะครับสลักก้านยังแน่นอยู่ ก้านก็ยังสวยๆอยู่นะครับนี่ก้านตัวเนี้ยปลายมันมองยากเว้ยปลายมันจะเรียวแหลมนะแล้วก็เดี๋ยวใส่แหวนพรุ่งนี้จะประกอบค่อยๆประกอบไปนะครับ เพราะว่างานในอู่มันมีนะครับ งานในอู่มีก็เลย วันนี้กว่าจะได้มาประกอบมาล้างก็เย็นแล้วนะเย็นแล้ว 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็มาล้างประกอบส่วนเรื่องตัวอื่นก็เดี๋ยวจะไล่ล้างไปเรื่อยๆนะครับ ประกอบนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอประเก็นชุดมาส่งนะครับ สั่งประเก็นลาซาด้าอีกแล้วนะครับ ประเก็นแท้ 3,000 กว่าบาท แต่อย่างอื่นใส่มาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่แหวน เปลี่ยนแหวน ใส่ลูกสูบนะครับเปลี่ยนแหวนใหม่ จอดนานไม่ได้นะครับ เถ้าแก่ใหญ่เขาโทรตามแล้ว <laughs> เถ้าแก่บ้านกวดเขาโทรตามแล้วนะครับว่าพี่ รถมันเป็นเยอะแล้วนะพี่มาดูให้หน่อย ผมก็ปั่นเรื่องไปงั้นแหละครับ <laughs> ไม่มีใครก็โทร นี่ เห็นไหม นี่ครับตอนแรกมันเป็นเขม่าใช่ไหมดำเลยแล้ว ผมก็ใช้น้ำมันเครื่องเพิ่งเติมเพิ่งเปลี่ยนไปนะเนี่ยมันละลายเลยนะครับขาวเลย เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปนะครับ นี่ ตอนแรกมันเป็นเขม่าเลยนะเห็นไหมนี่เป็นอย่างนี้เลยนะนี่มันดำอย่างนี้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปใหม่ปุ๊บมันละลายเขม่าเลยนะ ที่ว่ามันดำอย่างเงี้ยผมไปกับบุรีรัมย์รอบที่แล้วอ่ะ แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับไปกลับ2รอบแล้วนะ มันเลยดำนะมันเลยดำ ปกติถ้าเราถอดออกมาเนี่ยมันจะขาวเลยนะอันนี้มันดำก็คือน้ำมันเครื่องเกินอะไรประมาณนี้แหละ ขี่เองใช้เองวิ่งเบิ้ลรอบเองเกินเองนะครับโทษใครไม่ได้ นะ โดนถาด ก็อันนี้ แผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์ก็จะเปลี่ยนใหม่นะแผ่นคลัตช์เปลี่ยนใหม่ อันนี้ของเดิมยังไม่หมดนะแต่เกือบแล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ประมาณ2มิล นี่แต่ก็ถือไม่หมดนะถ้าผมขับเนี่ยอีกนานอ่ะแต่จะเปลี่ยนเลยเพราะว่า มันเป็นเกียร์โฟวินนะครับมันหนักเกียร์โฟมันหนักนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถอด ฝาสูบ จะถอดแยกชิ้นส่วนฝาสูบเอาไป นี่เอาไปทำนะครับ เอาไปทำใหม่ ไม่มีเวลาทำเองนะครับ แล้วก็ผมสั่งไอ้นี่มาสั่งคอ header สั่งคอ header เทอร์โบนะครับสั่งมาใหม่แล้วก็สั่งเทอร์โบมาใหม่แล้ว ใหญ่กว่าเดิมนะครับใหญ่กว่าเดิม ใหญ่ไว้ก่อนนะครับ boost ไม่ขึ้นช่างมัน <laughs> นี่อันนี้เป็น wastegate นะครับอันนี้เป็น wastegate ชุดนี้ก็คือทำเองหมดนะชุดเนี้ย wastegate นี่ก็ ปรับไว้เยอะนะปรับไว้เยอะเกิน ปรับไว้เยอะมากเพราะว่า เทอร์โบมันหมดสภาพแล้วนะครับ อันนี้สั่งเทอร์โบมาใหม่นะแบบ สั่งแบบราคาไม่แพงนะครับเอาให้มันใช้ได้นะ แล้วก็สั่งคอ head 2,000 กว่าบาทนะครับ สั่งคอ head มาใหม่ เพราะว่า พอมันเป็นคอเดิมนะครับ เทอร์โบมันจะต่ำ ถ้าเราสั่งแบบเดิมๆมา มันจะติดคอมแอร์นะ ก็เลยสั่งเป็นคอ header มานะครับ สั่งเป็นคอ header มาใหม่ เทอร์โบมันก็จะสูงนะครับ แล้วก็มันจะคล้ายๆรถซิ่งเนี่ยประมาณนั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวจะเดินท่อใหม่นะครับ เดี๋ยวสั่งมาก่อน บางทีสั่งมาอะไรมาของมาก็ขี้เกียจทำนะครับ ปล่อยวางไว้เรื่อยเปื่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไล่ล้างประกอบใหม่ เนี่ยน็อตฝานี่ยังไม่มีสนิมเลยสักตัวนะนี่เห็นไหม เนี่ยไม่ถ้าฝาประเก็นหรือว่าประเก็นมันรั่วนะครับ มันจะมีสนิมเนี่ย จับที่แกนน็อตนะฮะสังเกตนะครับรถใครที่เคยเป็น พวก กระเดื่องเนี่ยกระเดื่องกดวาล์วนะครับกระเดื่องวาล์วก็ยังดีๆอยู่เลยนะครับ ยังเรียบๆอยู่เลยนะ ถ้าเราดูแลนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ก่อนระยะหรือว่าตรงระยะ แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องเกรดดีๆหน่อยนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการสึกหรอนะรถส่วนมาก รักษาดีๆอยู่เป็นล้านโลนะครับ บางคันล้านโลอ่ะ1 ล้านกิโลถ้าดูแลดีๆนี่ไม่เป็นไรนะ เนี่ยยังสวยๆอยู่เลย แล้วก็ อันไหนอีกอะ ซื้อแทนเครื่องมาแล้ว แทนเครื่องก็เปลี่ยนใหม่นะครับซุดหมดแล้วนะ มันเป็นโฟวินนะมันหนัก มันชอบซุดข้างขวานะรถน่ะ ข้างขวา ฝั่งคนขับนะครับ มันชอบซุด เพราะเครื่องมันจะบิดนะครับ มันจะบิดย้อนนะครับ เครื่องหมุนขวา มันจะบิดมาทางซ้าย แล้วก็สั่งไอ้นี่มาหมดแล้ว V คัต แผ่นคัตได้มาแล้วนะครับ V คัตได้มาแล้ว เดี๋ยวรอประเก็นชุด รอประเก็นชุด แล้วก็ประเก็นฝาสูบของแท้ 1.6 นะครับ ของแท้ 1.6 เพราะว่าคันนี้จะไม่ปาดฝานะครับ คันนี้จะไม่ปาดฝา ตัวนี้รื้อรอบ2แล้วนะ เนี่ยเครื่องเนี้ยรื้อรอบ2รื้อรอบ2รื้อรอบแรกก็คือรื้อดูว่ามันสภาพเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงมาแบบไหนนะครับ รอบ2เนี่ยรอบ2ผมก็ยังใช้กาวแดงอยู่เลยนะครับ ผมแบบจะเลียนแบบให้มันเหมือนของเดิมอ่ะ <laughs> แต่ไม่คือไม่รอด รั่ว นะครับรั่วต้องเอากาวมาปาดข้างหน้าปาดข้างหลังเพื่อให้มันไม่รั่วนะครับ อันนี้เดี๋ยวทำใหม่ก็เปลี่ยนกาวใหม่นะครับ ไม่ต้องเป็นกาวแดงแล้ว เป็นกาวดำของอะไรก็ได้ที่มันดีๆอ่ะ นะครับ ให้มันไม่รั่วนะครับ เดี๋ยว ได้คอเฮดมาได้เทอร์โบมา เดี๋ยวจะตั้งท่าให้ดูนะครับ แล้วก็ปั้นท่อดีใหม่นะครับ ปั้น เขาเรียกอะไร ปั้นท่อข้ามอ่ะ ท่อข้ามหลังเครื่องใหม่ นะครับ สร้างใหม่นะครับ ก็ทำเองเชื่อมเองเนี่ยครับ แต่ไม่ได้สวยไม่ได้อะไรนะ แต่มันใช้ได้ นะครับ อันนี้ก็ทำมานานแล้วนะ ตัวนี้ทำมานานแล้ว เนี่ยครับ ทำมานานแล้วครับ ตามจินตนาการของตัวเอง <laughs> นะครับ ไม่ได้ <coughs> อะไรมากมายนะครับ ไม่ได้เน้น เทอร์โบนี้เป็นของวอลโว่นะ เนี่ยครับ ทำเองทำไปทำมาก็ออกมาท่าเนี้ยนี่ร้าวเลย ใช้มาหลายปีแล้วนะเนี่ยเห็นร้าว มันร้าวขาดรอบเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็ร้าวไปทีนึงแล้ว ผมก็เชื่อมเนี่ย ผมก็เชื่อม เชื่อมไปเชื่อมมาพอกไปมาเต็มเลยนะ มันก็คือไม่ work นั่นแหละ พูดง่ายๆ <laughs> นะครับ นี่เดี๋ยวสั่งเป็นคอ head คอ head ก็จะโค้งขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเทอร์โบ นะครับ เป็นปาก 44 3,000 นะครับ ลูกไม่ใหญ่มาก ก็ไม่กี่ตังค์แล้วครับ ทุกวันนี้เทอร์โบมันไม่แพงอ่ะ แข่งกันขายนะ <coughs> แล้วก็ทำมันก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็จะทำท่อข้ามไปเข้านู่นเลย ไม่ต้องใช้อินเตอร์นะ ไม่เอาอินเตอร์ เพราะว่าขี้เกียจเดิน เอาง่ายๆบอกตรงเลยขี้เกียจเดิน เทอร์โบมันลูกไม่ใหญ่ไง ก็อัดเข้าไปเลยนะ อัดเข้าไปเลย ไม่ได้เอา boost เยอะนะครับ สักแค่15 20ก็พอแล้วนะ เอาให้คล้ายๆกับของเดิม ของเดิมมันแค่10เองมั้ง เดิมๆแบบสมัยก่อนรถ standard แต่อันนี้ลูกนี้30นะ ขึ้นฟาด30ปอนด์แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ wastegate ปล่อยออก ปล่อยทิ้งแฟดแฟดแฟดไป แต่ถ้า boost เยอะก็ดีนะครับ แล้วก็ซื้อ wastegate มาแยกติดต่างหาก ไม่ต้องใช้เกจกระป๋องอะ่ะ ใช้ wastegate แยก มันจะออกแนวแฟดแฟดอะนะครับ ถ้าเป็นเกจกระป๋องมันก็จะปิ้วปิ้วอ่ะ อ๋อ เก็บของ เข้าบ้าน ลืมแล้วเมื่อกี้ไม่รู้พูดไปถึงไหน โอ้ รถดำสวยๆจารัดโทรมาอีกแล้ว 4 ทุ่มแล้วไม่หลับไม่นอน เดี๋ยวเก็บของเข้าบ้านก่อน ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้ว การส่งการสูบเต็มไปหมดเลย เก็บลูกสูบก่อน เดี๋ยวลูกสูบหาย ช่วงนี้ มิดเยอะ ช่วงนี้มิดเยอะ ต้องเก็บของก่อน เดี๋ยวของหาย มิดเยอะ โอ้ ปั๊มน้ำมันใช้ได้ ยังสวยๆอยู่นะครับ ข้อเหวี่ยงนี่ก็อยู่นี่ ข้อเหวี่ยงเดิมผมก็พันผ้าเก็บไว้นะ ข้อเหวี่ยงของเครื่องตัวเนี้ย ข้อเหวี่ยงเดิมมันอะ พันพลาสติกเก็บไว้นะครับ อยู่ไหนวะ นู่น นู่น พลาสติกเก็บไว้ พันจนเปลี่ยนจนเปื่อยเป็นไม่รู้กี่ชุดแล้วพลาสติก อันนี้เอาไว้งี้แหละ ค่ำคืนนี้มีแต่กล้องส่องก็พอ วางไว้ล่อนะครับ วางไว้ล่อ เอาครอบไว้ก่อน เดี๋ยวเช้าๆมา เดี๋ยวเอาผ้ามาคลุมอีกที เพราะว่าน้ำค้างลงนะครับ ลุงแดงก็อยู่นี่ นู่นก็ท็อปแท็บเสร็จหมดแล้วนะครับ รถเสี่ยท็อปนะฮะ คันนี้ก็มานอนอยู่นี่นะครับ มาพักร้อนอยู่นี่นะครับ นี่ นี่ครับ อยู่นี่นะครับ จอดนิ่ง นี่ครับ สวยที่สุดเลยนี่ นี่ ลำซิ่งดินด่วน ท็อปแท็บหกล้อไฮโล สุพจน์ออโต้สวิต นี่ครับของผมนะ อันนี้ 0929712788 นะครับ สุพจน์ออโต้สวิตนะครับ แอร์ไดนาโมนะฮะ สติกเกอร์นี้ก็อภินันทนาการโดยเสี่ยท็อปนะครับ เป็นคนทำให้นะ เสี่ยท็อปเป็นคนสั่งทำให้นะครับ ให้คนที่ตัดสติกเกอร์เนี่ยออกแบบให้นะครับ ก็จะสั่งเพิ่มครับ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดนานแล้วด้วย <laughs> นะครับ ค่ำคืนนี้นะฮะ ก็หลับฝันดีนะครับผม คันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเอานะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยหมดแล้ว จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พรุ่งนี้ลูกค้ามาเอา ขอบคุณนะครับ หลับฝันดีนะครับ ก็พรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับที่รับชมนะฮะ อู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับ 0929712788 นะครับ หลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ